สำหรับน้องๆที่ไม่ได้รับโค้ดไอเทมไม่ต้องเสียใจนะครับ คอยดูหน้าเพจพี่ไว้เยอะๆ เดี๋ยวพี่จะเอาโค้ดไปแปะไว้แล้วรีบไปเอากันเลยนะ ก็อยากจะพูดแทนชาวมิราเคิลนะครับ แล้วก็พูดแทนพี่ต้ากับพี่พิมพ์นะครับ ก็สำหรับกิจกรรมวันนี้นะฮะจุดประสงค์ก็ไม่อยากอะไรมากมายนะครับ จุดประสงค์ก็แค่อยากจะเจอพวกลูกค้าแล้วก็อยากเจอกับเพื่อนๆทุกคนนะฮะว่าจริงๆแล้วจิตสำนึกหรือว่าคุณรักมิราเคิลมากแค่ไหนนะครับ แล้วก็สิ่งที่คุณมาติดตามกิจกรรมแล้ว มันมีผลต่ออะไรไหมแล้วอย่างน้อยทุกคนก็ยังมาร่วมตอบคำถามกันนะครับ จริงๆแล้วอยากจะบอกว่ามิราเคิลซีซั่น2กำลังจะมานะครับ ยังไงก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะฮะยังใช้มิราเคิลกันอยู่นะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้โปรแกรมนะครับ มาสอบถามได้นะฮะที่หน้าเว็บ miracle-pro.com นะฮะทั้ง แอดมินแล้วก็ทั้งหัวข่าวแล้วก็สมาชิกนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวเราทีมวิวไปแก้ไขให้ตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะ แล้วก็มาฟังดีเจเติ้ลเติ้ลได้ทุกวันนะครับ ยังไงดีเจเติ้ลเติ้ลต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ยังใช้โปรมิราเคิลของเรานะครับ แล้วก็ขอบคุณจากใจจริงๆนะฮะ ไม่มีพวกท่านแล้วก็ไม่มีเราวันนี้นะครับ miracle-pro.com นะครับ ก็รู้สึกมีเกียรตินะฮะรู้สึกยินดีนะฮะที่ทุกท่านได้มาเจอกันขอบคุณโลกใบนี้ที่ทำให้เราได้มารู้จักกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณจริงๆ ถ้าเราไม่รู้จริงๆหรอกว่าวันนี้ คนเรามีร้อยพ่อพันแม่ แต่เราได้มาเจอกันจุดๆนี้มันคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากแล้วกันนะครับ ที่ เราได้มาเจอกันได้มาร่วมกิจกรรมกันนะครับ มีกิจกรรมดีๆนะฮะดูที่หน้าเพจ Miracle-Pro นะครับ แล้วก็ดูที่หน้าเพจของดีเจเติ้ลเติ้ลได้ทุกวันนะฮะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเติ้ลจะโพสต์ลงนะฮะว่าเป็นโค้ดนะครับ เดี๋ยวแจกกันอีกนะครับ ยังไงสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผมรักทุกคนนะครับ